สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะ ตัวนี้เป็นครอสโมเข้า 2 ออก 2 ของทางร้าน JKT นะครับผม ลูกค้านำไปจับคู่กับ preamp เล่นได้เลยนะครับ ตัวนี้นะนำสัญญาณ output นะครับผมทั้งเสียงกลางและก็เสียง sub นะครับผมเข้ามาที่ตัว pre ได้เลยนะครับ เข้า 2 นะครับ สายสัญญาณที่ออกไปก็คือเสียงกลาง ตัวนี้ก็คือชุด sub นะครับผมเป็นสัญญาณขาเข้านะครับ 2 จุดนี้นะ เข้าเสียงกลางเข้าเสียง sub นะครับผม แล้วก็ low ก็คือเอาไป power กับ sub high ก็คือออกไป power กับกลางแหลมนะครับผมลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถสั่งซื้อและก็แจ้งเข้ามาได้นะครับผมราคาอยู่ 2,490 บาท ผมบอกได้เลยว่าตัวนี้เสียงไม่เหมือนกับใน Lazada หรือว่าตัวอื่นๆที่อยู่ตามท้องตลาดอย่างแน่นอนนะครับ ตัวนี้เป็นงาน Modify ของทางร้าน JKT แท้ๆนะครับผมมีประกันพังซ่อมฟรีให้ตลอดใช้งานเหมือนเดิมนะครับนะลูกค้าที่เป็นลูกค้า JKT ก็จะรู้อยู่ดีแล้วนะครับผมในเรื่องของการรับประกันและก็คุณภาพเสียงนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวจะส่งไปราชบุรีนะครับผมก็เป็นลูกค้าประจำเหมือนกันนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับ pre ตัวคลอสโมของทางร้าน JKT นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ